คลิปนี้ผมจะพาไปดูทุเรียน2ปีถ้วนของผมนะครับ บางทีผมอาจจะต้องจำเป็นที่จะเอาต้นกล้วยออกแล้วนะครับ ตัดใบไม่ไหวละแป๊บเดียวก็ โตนะครับกล้วย ใบกล้วยใหญ่เร็วแห้งแป๊บเดียวเอง ตัดบ่ทันแล้วนะครับ ต้องไปดูแลทุเรียนสวนใหญ่ด้วย อันนี้คือคลิปนี้เนี่ย ไม่ได้มีสาระอะไรนะครับ ผมจะพาไปดูทุเรียน2ปีถ้วนของผม ที่ปล่อยให้เทวดาดูแลให้นะครับ2อาทิตย์2อาทิตย์ที่ผ่านมาไปอยู่หลายที่มากไป อยู่บ้านแม่เฒ่าไป นครพนม คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกนะครับ ที่ผมเปิดหน้าผมพาไปดู ไปนครพนมนะครับ ไปอยู่นครพนม ครอบครัว4คนนะครับ ลูกสาวและแฟน ไปตะเวนไหว้ พระธาตุนะครับ พระธาตุประจำวันเกิดกันนะครับ นี่แหละ เปิดหน้าผมครั้งแรกนะครับ คนขวานะครับผม <laughs> คนขวาสุด คนซ้ายก็ไอ้คนข้างๆก็แฟนผม แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ผมไปดูทุเรียน2ปีกัน ผมว่าผมค่อนข้าง พอใจนะครับ พอใจ ในทุกอย่างเลย ในสวนตอนนี้แม้แต่ต้นทุเรียนที่ กำลังใกล้ตายเมื่อหน้าแล้งที่ผ่านมานะครับต้นน้อยๆต้นน้อยๆโอ้ สูงบัวค่อนถ่วม หัวอยู่นะครับเพียงอกเนี่ยครับ ผ่านหน้าฝนนี้มาคือโตหมดแล้วครับ โตหมดแล้วผ่านวิกฤตหมดแล้ว ผมถือว่าสวนผมเนี่ยผ่านวิกฤตหมดแล้วนะครับ ช่วงต่อไปจะเป็นช่วงบำรุงนะครับ มีเงินซื้อปุ๋ยได้หลายซ้ำใดนะครับ ความงามมันก็จะตามประมาณนั้นนะครับไปผมพาไปดูคร่าวๆกัน ดูรูปแถวลึกๆ เสมอนะครับ เสมออยู่ เสมอ ทั้งสวนแหละครับ ยอดก็กำลังมาดีนะครับ ยอดกำลังมาดี ผมเสียดายแต่กล้วยเพราะว่า ประมาณอีก2เดือนจะเป็นบุญเบญนะครับ บุญเบญ เป็นช่วงเทศกาลที่เขาใช้กล้วยกันเยอะมาก ผมว่าจะเอาให้พ้นช่วงนั้นไปก่อนนะครับ ให้พ้นช่วงนั้นไปก่อน แล้วผมจะตัดกล้วยออกหมดแล้วนะครับ ผมไม่อยากให้ ทุเรียนสลัดกิ่ง ผมเคยเจอมาแล้วนะครับ ผมเคยปลูกมาแล้ว เคยเป็นต้นที่สวยที่สุดในสวนผมด้วย ปลูกอยู่ในป่ามังคุดนะครับ ตอนเด็กๆ เขาไม่ค่อยชอบแดดมาก พอมันร่มนะครับ มีร่มมีเงาโตดี ใบใหญ่ ใบเขียว ใบเข้มนะครับ แต่โตขึ้นมาได้แค่ระดับหนึ่งนะครับ ใบก็ยังใหญ่อยู่ ใบก็ยังเขียวยังเข้มอยู่นะครับ แต่ว่าลำต้นกิ่งก้านเขาไม่ค่อยโต แดดไม่พอนะครับ ผมเคยเจอประสบการณ์ตรงนั้นมาแล้ว มัน ก็ไม่ถึงกับขนาดที่สลัดกิ่งทิ้งทั้งหมดนะครับ บางทีก็แค่กิ่งไม่โตครับ แดดไม่พอก็ไม่โต แค่นั้นเองนะครับ ผมก็ ชั่งใจนะ ชั่งใจกล้วยก็กำลังงามเลยกำลังจะ ออกได้เยอะๆนะครับ แต่ราคาลงด้วย ผมก็เลยตัดสินใจง่ายหน่อย ผมว่าจะเอากล้วยออกแล้วนะครับ ไปดูกัน ไปดู นู่นสุดเข้าไปแถวนะครับสุดเข้าไปทางแถวก็ประมาณนี้เลยครับทุเรียนผมจากต้นเล็กๆนะครับตะแมะตะแมะเมื่อ รอบปีหนึ่งที่ผมทำให้ดูนะอันนี้มารอบ2ปีนะครับ กล้วยก็งามเอาเรือ ตัดยังไงก็ไม่ไหวนะครับตัดข้าวเดียวขึ้นใบมาอีก มาปกใบทุเรียนอีกนะครับ พอได้ไหมพอได้ไหมครับ2ปีนะครับทุเรียนประมาณตีไป2ปีถ้วนแล้วครับ จริงๆก็จะ2ปีกว่าอยู่เพราะว่าผมปลูกตอน ต้นฝนนะครับอันนี้ก็เข้ามากลางฝนไปแล้วเนาะ2ปีถ้วนนะครับ อันนี้มันถ่ายโดยไม่มีอะไรไปเทียบนะครับเพื่อนอาจจะดูว่ามันต้นเล็กนะครับไม่เล็กนะครับ กล้วยดินภูเขาไฟกับบ่ได้หน่อยหนานะครับต้นสูงแห้งสูงจนต้องซื้อไม้อันที่มัน สอยใบอ่ะต้องเอาไม้ประมาณ3 เมตรครึ่งนะครับ ไม่สอยไม่ต่อนะครับด้ามที่มันชักได้นะ3 เมตรครึ่งนะครับโดยประมาณนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูลำต้นเนาะ พาไปดูทั้งหมดก่อน โอเคไหมครับโอเควะ โอเคไหมครับโอเคไหม ผมว่าค่อนข้างพอใจนะครับค่อนข้างพอใจผมบอกให้ฟังตรงนี้นิดนึงนะครับ บางหลุมเนี่ยที่หลุมแกบมันยุบตอนนั้นนะครับมันรอดมาได้นี่ ก็เป็นเรื่องดีบางทีเรื่องบังเอิญก็เป็นเรื่องดีนะครับ ต้นที่ถุงแกบยุบในตอนนั้นนะครับที่มันลากโผล่แบบนี้นะครับทั้งลากแก้วลากแขนงลากอะไรโผล่แบบนี้ในตอนนั้นถ้ารอดมาได้เนี่ย ผมสังเกตดูว่า ตัวเขาเองนะครับต้นเขาเอง จะมีพิเทียมมีลาลงคอดินน้อยมากนะครับ ผิดกันกับต้นที่มีดินถมอยู่ตรงคอนะครับ บางทีก็มีพิเทียมมีเน่าคอดินนะครับเน่าคอดินก็มีนะครับอยู่นี่ผมก็รักษาไปก็กำลังจะแตกยอดใหม่นะครับรักษาก็ตามสูตรบ้านๆที่ผมบอกนั่นแหละครับบ่มีอิหยังมากมายดอกครับไปตามนั่นแหละครับ ลำต้นกิ่งผมว่าก็โอเคอยู่ เพื่อนๆว่าไงผมว่า ไม่แน่ใจจริงๆเนี่ย3 ปีอาจจะเอาลูกได้นะครับ3 ปีเพราะว่าช่วงที่เอาลูกมันจะตกส่วนนี้เนี่ยจะเข้าประมาณ3 ปีครึ่งถึง3 ปี 6 เดือนนะครับก่อนช่วงที่จะเอาดอกแต่ว่าผมว่าจะไม่นะครับผมว่าจะไม่ บ่เอา ให้เขาเจริญเติบโตไปก่อนแล้วก็ปล่อยอีกปีหนึ่งเป็น4 ปีครึ่งนะครับกลับมาทำลูกอีกทีนะครับ แต่ถ้าจะเอาก็เอาได้นะครับจากนี้ไปเนี่ยมีปุ๋ยแค่ไหนใส่ไปเนี่ยโตเร็วครับโตเร็วมากหลังจากที่ตั้งหลักได้เนี่ยทุเรียนโตเร็วมากครับทั้งลำต้นทั้งกิ่งเลยครับ ปัญหาก็จะไปอยู่ที่การหาเงินซื้อปุ๋ยบ่พอล่ะครับประมาณนั้นเลยครับ ผมว่าโอเคอยู่นะโอเคอยู่ไม่รู้ว่ามันต่ำไปไหมผมก็ยังไม่แน่ใจใบมันละนะครับยังไม่ได้สอยแขนงนะครับยังไม่มีเวลาเพราะว่าลงสวนใหญ่อยู่ อยากให้สังเกตนะครับมีหลายๆต้น เนี่ยรากมันลอยนะครับเกิดจากถุงแกบยุบในตอนนั้นนะครับถุงแกบยุบแหละก็บ่มีเวลาถมบ้างบางส่วนนะครับตัวไหนหนักๆผมก็เดินถมแต่ว่าผมทำทั้งหมดไม่ได้ทำเป็นหน้าไม่ได้ผมก็เดินบ้างไม่เดินบ้างนะครับเท่าที่ผมทำได้นะครับต้นที่ผมบ่ถมมันกลับกลายเป็นดีนะครับกลายเป็นดี มันจะไม่มีปัญหาเรื่องเน่าคอดินผมสังเกตดูไอ เชื้อราเขียวๆเนี่ย ในใจผมนะ ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยดีนะครับดี แต่ว่าเป็นสีชมพูสีดำเนี่ยออกร้ายนะครับสีขาวนี่ก็ บอกไม่ได้บางทีขาวร้ายก็มีแต่ส่วนมากก็ขาวดีนะครับมีตัวขาวร้ายด้วยถ้ามันมีลาเขียวๆนี่ผมว่าผมปล่อยนะดีเขาตอนนี้เขากินลงไปถึง ตรงคอดินด้วยนะครับ ลาเนี่ยมันกระจายตัวไปถึงคอดินนะ อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ ต้นทุเรียนไม่มีเน่าคอดินในต้นแบบนี้ก็ได้เห็นรากลอยๆแบบนี้เลยครับรากโคนอ้วนเลยครับรากสังเกตรากตัวนี้นะครับรากนี่เท่ากับกิ่งแรกเลยครับ ซ้ำกันเลยครับใหญ่ซ้ำกันเลยหากกับอันนี้ใหญ่ซ้ำกันเลย เรื่องใส่ปุ๋ยนิดนึงนะครับผมไปดูรากแล้วนะครับออกไปไกลมากครับออกจากทรงพุ่มไปไกลมากนะครับเวลาใส่ปุ๋ยผมก็ใส่แต่นอกๆนะครับเพื่อประโยชน์นะครับเพื่อเอาได้ประโยชน์สูงสุดนะแล้วก็มีประสบการณ์มาว่าถ้าเกิดใส่เข้ามาข้างในเยอะๆหรือว่าชิดโคนต้นนะมันใบร่วงง่ายผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะอย่าถามผมนะ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมแต่ผมบอกได้จากประสบการณ์นะครับว่า ถ้าใส่เข้ามาข้างในเยอะๆหรือว่ามาชิดโคนต้นหรือมาโดนลำต้นอะไรประมาณนี้มันก็บ่ได้ถึงกับเน่าบ่ได้ถึงกับมีผลเสียอย่างมากมายเป็นแค่ประสบการณ์แล้วผมบอกให้ฟังนะครับ เนาะ บอกให้ฟังซื่อๆว่าถ้าใส่เข้ามาแล้วใบมันร่วงง่ายแต่ใส่ออกไปนอกๆไม่ร่วงนะครับอาจจะเป็นเพราะรากหากินนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปที่อยู่แต่ไกลๆนี่นะครับ รากเขาแปรสภาพเป็นรากยึดเกาะหมดแล้วครับรากหากินมันกลายไปอยู่ข้างนอกเวลากินไม่หมดนะครับเวลากินไม่หมดมันก็ตกค้างนะครับปุ๋ยมันตกค้างมันหมักหมมทั้ง เรื่องค่าpH ปุ๋ยก็มีค่าเป็นกรดนะครับปุ๋ยเกือบจะทั้งหมดมีค่าเป็นกรดนะครับเป็นกรด มันทำให้เชื้อโรคมันกระจายตัวได้ดีนะครับบางทีก็ อยู่หมักหมมกินไม่หมดก็เป็น แพ้ครับแพ้เข้มนะครับเข้ม ไม่หากนิดๆหน่อยๆก็ใบร่วงนะครับใส่รอบนอกนู่นแหละครับผมไปเคลียร์ดูแล้ววันว่างๆผมจะไปเคลียร์ให้ดูนะครับไปไกลมากไปไกลจากทรงพุ่มมากนะครับอันนี้ไม่น้อยแล้วนะครับ3 นิ้วแล้วนะครับต้น เห็นถ่ายเล่นๆขำๆแบบนี้ไป3 นิ้วแล้วนะครับ2 ปีนะครับ2 ปี ถ้วนละไป2 ปีถ้วน ผมว่าผมพอใจมากกับสภาพสวนตอนนี้แม้แต่ต้นที่ป่วยอยู่กระแด้งกระแด้งตอนนั้นอย่างที่ผมบอกเลยครับว่าทำยังไงก็ได้ให้มันผ่านปีหนึ่งให้ได้นะครับดูแลเขา ให้เขาผ่านปีหนึ่งมาได้พอตั้งหลักได้ใส่ปุ๋ยไปโตแน่นอนนะครับ โอเคพาตังมาเดินชมเนาะครับมาเดินชมทุเรียน2ปีมันเป็นยังไงเนาะ ผมค่อนข้างพอใจนะครับผมพอใจทุกอย่างเลย สวนใหญ่ก็กำลังเร่งเต็มที่เลย กับไว้แน่บ่ไว้แน่ล่ะก็จักกล้วยจักมังคุดจักบักไฟจักทุเรียน ก็เมื่อยแน่แล้วก็หายไปนานนะครับหายไป2อาทิตย์กลับมาก็มีภาระเยอะต้องเริ่มตัดหญ้าอีกฉีดยาอีกตัดไม่ไหวผมก็จะเริ่มฉีดนะครับ โอเคขอบคุณครับเพื่อนๆคิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะครับเพื่อนๆทุกคนยัง สามารถ คอมเมนต์ได้ที่กลุ่มของเรานะครับมีพี่สาวนะผมก็เอิญเอื้อยละครับ สวนใหญ่นะ พี่อ้อยเจ๊อ้อยนะมาคอยตอบคำถามให้นะครับ พี่อ้อยเป็นคนที่เก่งมากเลยนะครับสวนพี่อ้อยทำทุเรียน20ไร่นะครับ ขายมาได้ผลผลิต2ปีแล้ว ในปริมาณที่สวยสวยมากลูกสวยด้วย สวยทั้งสวนเลยนะครับพี่อ้อยเจ๊อ้อยนะครับ คนละอ้อยกับพี่วิชัยคุณพ่อวิชัยนะครับ อันนี้เป็นพี่อ้อยเหมือนกันอยู่บ้านเดียวกันนะครับคนบ้านเดียวกันครับ เก่งมากครับ คำแนะนำของพี่อ้อยนะครับ สามารถเชื่อถือได้นะครับเพราะว่ามีประสบการณ์โดยตรงมีประสบการณ์มาก่อนผมอีก ปลูก ทุเรียนมาก่อนผมอีกรู้เรื่องมากกว่าผมเยอะเลยครับ คำแนะนำของพี่อ้อยใช้ได้นะครับลองดูนะครับลองดู ในกลุ่มของเรานะครับบางทีพี่อ้อยก็มีเวลาก็เข้ามาตอบให้นะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ